สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชุดใหญ่ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายบ้านของผู้ก่อการร้ายที่เคยทำร้ายชาวอิสราเอลจนบาดเจ็บและเสียชีวิตเสียหายยับเยินระเบิดแตกกระจายและ Donald Trump ผู้นำสหรัฐยื่นแผนยุติสงครามในฉนวน Gaza ให้ผู้นำอาหรับพิจารณาแล้ว เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2568 มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้น เป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่มีส่วนร่วมในการทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวน Gaza อย่างต่อเนื่องครับ และถือว่าเป็นหัวรบหลักของกองทัพอิสราเอลที่ใช้เครื่องบินรบเทพพกระเบิดเจแดมที่มีขนาด 2,000 ปอนด์ครับประกอบเป็นชุดมาร์ค 84 ถล่มใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนั้นส่วนมากจะเป็นเครื่องบินรบเทพที่มาจากสหรัฐอเมริกาครับ หรือจะบอกได้ว่าเครื่องบินรบเทพของอิสราเอลก็เหมือนเครื่องบินรบเทพที่มาจากสหรัฐนั่นเองว่าเป็นพันธมิตรกันอย่างเหนียวแน่นนะครับและงานนี้กองทัพอิสราเอลได้ล้างแค้นกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อน จึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพทิ้งระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนัก 2,000 ปอนด์หล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสสะตึมสะตึมใส่ไม่ยั้งไม่เหลือครับจนทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงและรุนแรงด้วยมือของระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุในถ้อยแถลงว่ากองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีเป้าหมายประมาณ 120 แห่งในฉนวน Gaza เมื่อช่วงวันที่ผ่านมาซึ่งรวมถึงอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เจ้าหน้าที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้ขณะที่กองกำลังภาคพื้นดินและกองทัพเรือก็ยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวน Gaza ต่อไปโดยเมือง Gaza นะครับกองทัพอิสราเอลระบุว่ากองพลที่ 98 นะครับได้สังหารมือปืนฮามาสหลายคนและพบอาวุธจำนวนมากรวมถึง RPG และจรวดและกองพลนี้ยังสั่งการโจมตีด้วยโดรนไปยังจุดเฝ้าระวังของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและจุดรวมพลของเจ้าที่ยิฮัดอิสลามปาเลสไตน์ตามข้อมูลของกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF และกองพลที่ 162 และ 36 ของกองทัพอิสราเอลก็ยังคงปฏิบัติการอยู่ในเมือง Gaza และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมายังได้สังหารเจ้าที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพิ่มเติมและทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองกาซาซิตี้ด้วยที่กองทัพอิสราเอลจัดหนักจัดเต็มใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งทัพบกทัพอากาศร่วมมือกันถล่มกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากทั้งที่อยู่บนดินและอยู่ใต้ดินนะครับเพื่อล้างแค้นกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทย ในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 ที่ผ่านมาทั้งวันนี้กองทัพอิสราเอลก็จัดหนักจัดเต็มถึงแม้ว่าจะใช้เวลาปีกว่าแล้วนะครับยังไม่สามารถชนะฮามาสได้แต่ก็ต้องทำต่อไปครับจนกว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะหายไปจากแผนที่โลกและไม่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลรวมถึงปล่อยตัวประกันออกมาให้ได้ต่อไปและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลได้เล่นงานบริเวณที่เป็นบ้านพักของผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงที่เคยก่อเหตุทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับที่อยู่ในพื้นที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองกำลังป้องกันอิสราเอลได้ทำลายบ้านในหมู่บ้านอันคาบีบาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเยรูซาเล็มซึ่งเป็นบ้านของผู้ก่อการร้ายคนหนึ่งที่ลงมือโจมตีในย่านรามอสของเยรูซาเล็มเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทำให้ชาวอิสราเอลเสียชีวิตไปถึง 6 รายนะครับส่วนผู้ก่อการร้ายดังกล่าวนั้นก็ถูกอิสราเอลปลิดชีพไปเรียบร้อยแล้วนะครับและตามนโยบายของกองทัพอิสราเอลใครก็ตามที่ทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลจนทำให้มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตกองทัพอิสราเอลจะทำลายบ้านของผู้ก่อการร้ายคนดังกล่าวนั้นครับโดยไม่ว่าจะปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายคนดังกล่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องตามมาทำลายบ้านของผู้ก่อการร้ายคนดังกล่าวเพื่อไม่ให้ญาติพี่น้องของเขาหรือผู้ก่อการร้ายคนอื่นๆที่รู้จักกับเขาหรือเพื่อนเขาใช้บ้านของผู้ก่อการร้ายคนดังกล่าวนำไปเป็นฐานก่อการร้ายไว้ทำลายประเทศอิสราเอลอีกนะครับตอนนี้กองทัพอิสราเอลก็จะหนักจัดเต็มนะครับตัดไฟจากต้นลมทำลายบ้านของผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์คนดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับพี่น้องที่เป็นผลงานของหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮาลอมของทัพอิสราเอลเจาะรูผนังของบ้านหลังดังกล่าวก่อนที่จะมีการเส้นระเบิดครับและก่อนที่จะมีการจุดชนวนระเบิดก็มีการขออนุมัติจากผู้บังคับบัญชาครับในการจุดชนวนระเบิดและนำมาสู่การจุดชนวนระเบิดจะทำให้เสียหายยับเยินระเบิดแตกกระจายตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับพี่น้องคาดว่าไม่มีกลุ่มก่อการร้ายคนใดใช้บ้านของสมาชิกคนดังกล่าวได้เพราะว่าทำลายไปเรียบร้อยแล้วด้วยมือของกองทัพอิสราเอลและข่าวสุดท้ายนะครับเกี่ยวข้องกับ Donald Trump ผู้นำของสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบันที่ Donald Trump เองก็พยายามจะทำให้ฉนวน Gaza ยุติสงครามลงให้ได้นะครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังทำไม่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าต่างฝ่ายทั้งอิสราเอลและฉนวน Gaza ต่างฝ่ายต่างก็ถูกโจมตีอย่างหนักยังไม่มีการให้อภัยกันได้นะครับและฮามาสก็ยังดื้อด้านไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมางานนี้รัฐบาลทรัมป์นะครับก็ได้ออกมาเสนอข้อตกลงสันติภาพเพื่อยุติสงครามในฉนวน Gaza ชุดใหม่ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าด้วยนะครับแต่ก็มีการเสนอออกมาแล้วที่ข่าวระบุว่ารัฐบาลทรัมป์เสนอแผนสันติภาพ 21 ข้อแก่ผู้นำอาหรับหวังยุติสงครามในฉนวน Gaza โดยทูตพิเศษของสหรัฐเผยว่ารัฐบาลของ Donald Trump นะครับเสนอแผนสันติภาพ 21 ข้อ ให้ผู้นำชาติอาหรับพิจารณาแล้ว และเชื่อว่าจะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นภายในไม่กี่วันข้างหน้า โดยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายสตีฟ วิตคอฟทูตพิเศษของสหรัฐกล่าวในวันพุธที่ผ่านมานะครับว่ารัฐบาลของประธานาธิบดี Donald Trump ได้เสนอแผนสันติภาพ 21 ข้อ เพื่อยุติสงครามในฉนวน Gaza แก่ผู้นำอาหรับแล้ว ระหว่างการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยวิตคอฟแสดงความมั่นใจว่าจะมีการฝ่าทางตันบางอย่างเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้า แต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียด เรามีการประชุมที่มีประสิทธิภาพมาก วิตคอฟกล่าวถึงการประชุมระหว่างประธานาธิบดี Donald Trump และคณะผู้แทนของสหรัฐกับผู้นำชาติอาหรับ รวมถึงซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ และอียิปต์ เราได้นำเสนอสิ่งที่เราเรียกว่าแผน 21 ข้อของทรัมป์สำหรับสันติภาพในตะวันออกกลางในฉนวน Gaza และผมคิดว่ามันเป็นแผนที่ตอบสนองต่อความกังวลของอิสราเอล รวมถึงความกังวลของประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้ด้วย วิตคอฟกล่าวนะครับ และเราก็หวังหรืออาจถึงขั้นมั่นใจว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราจะสามารถประกาศความก้าวหน้าบางอย่างได้ โดยทั้งนี้นะครับ อิสราเอลกำลังถูกนานาชาติประณามอย่างหนักจากการทำสงครามในฉนวน Gaza ซึ่งใกล้จะครบ 2 ปีแล้ว โดยไม่มีวี่แววว่าการหยุดยิงจะหยุดลง และความขัดแย้งนี้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงและฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปแล้ว 65,000 คนตามการรายงานของหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ และทำให้เกิดความอดอยากตามที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานไว้นะครับ ไม่รู้ว่า Donald Trump จะสามารถยุติสงครามในฉนวน Gaza ได้หรือไม่ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ